กลายเป็นเรื่องราวปวดหัวระหว่างนักแสดงกับต้นสังกัดนะครับ เมื่อช่องดังย่านวิภาวดีดึงดาราระดับแม่เหล็กของวิกหมอชิตอย่างขวัญ อุษามณีมาร่วมงาน แต่ผ่านมานับปีครับไม่มีผลงานออกมาให้ได้ชื่นชมกันเลยทีเดียว ล่าสุดนะครับคนวงในเผยว่า 21 มีนาคมนี้ นางเอกดังกำลังจะหมดสัญญาดองเค็มลง ส่วนที่ผ่านมานั้นนะครับนางเอกดังแล้วก็แม่ได้ทำการคุยกับผู้ใหญ่หลายครั้งเรื่องของสัญญา แล้วก็ข้อตกลงที่ทำกันไว้ครับ และเหตุการณ์สำคัญเลยคือเมื่อช่องดังย่านวิภาวดีเนี่ยเจ้าของสัญญานะฮะมีนโยบายเลิกผลิตละคร
อืม
จึงส่งผลกระทบกับนักแสดงสาวเต็มๆเลยนะฮะและงานนี้ทำให้เธอต้องยืมเงินคุณแม่หลักล้านเพื่อบริหาร แล้วก็ประคองสถานะการเงินของตัวเอง เพราะว่าสัญญาที่นางเอกดังได้เซ็นไว้นะครับทำให้เธอไม่สามารถไปรับงานการแสดงที่ช่องอื่นได้เลยครับ
เมื่อเหตุการณ์ดังกล่าวเคลียร์ไม่ลงตัวแบบนี้นะคะ หลังวันที่ 21 มีนาคมค่ะ ก็น่าจะมีทางออกที่ดีของนางเอกคนดังที่จะกลับมารับงานแสดงในฐานะนักแสดงอิสระอีกครั้ง หลังจากโดนดองอยู่นานนะคะ นอกจากนี้เนี่ยที่ผ่านมายังมีนักแสดงหลายคนที่เคยโดนดองด้วยนะคะ อย่างสาวปุ๊กลุ๊ก ฝนทิพย์ที่ย้ายไปช่องฝั่งวิภาวดีนะคะ ก็มีกระแสว่าฟาดค่าตัวไป 15 ล้านบาทแต่ก็ยังไร้เงาละครจากทางช่อง ซึ่งตอนนี้นะคะหมดสัญญามาได้สักพักใหญ่ๆ แต่จะไปโผล่ช่องไหน หรือจะอิสระดีก็ยังไม่ฟันธงจากปากของสาวปุ๊กลุกนะคะ ส่วนดาราคนไหนย้ายช่องแล้วปัง ย้ายช่องแล้วแป๊ก ปลายปีที่ผ่านมาดาราที่โบกมือลาสะเทือนถึงช่อง 7 นะคะ เพราะว่าคนที่หมดสัญญานั้นล้วนแล้วแต่จะเป็นพระนางที่ขึ้นหม้อกันหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มพอสรันนะคะ มีนพิชยา แซมมี่คาเวล แล้วก็สาวพิมพิมประภาด้วย
คนที่มีกระแสอย่างมีนพีชยานะครับซึ่งกำลังมีละครคู่กับพระเอกโกวสินทร์แต่เพราะใกล้หมดสัญญาทำให้ต้องถอนตัวไปครับทางช่องจำเป็นต้องหานางเอกคนใหม่มาประกบคู่ แล้วก็สาวพิมพิมประภานะครับนางเอกเรียกเรตติ้งของช่อง 7 เคยให้สัมภาษณ์ถึงบางช่วงบางตอนครับว่าแอบน้อยใจอยู่ที่ทางช่องเนี่ยไม่ค่อยป้อนงานให้แต่เข้าใจนะครับว่ามันอยู่ในของขบวนการของการรอละครเพราะว่าอาจจะยังไม่มีการวางตัวครับซึ่งแฟนๆอาจจะคิดถึงเลยเข้ามาถามไถ่กัน
ส่วนดารารุ่นพี่นะคะที่โบกมือลาไปแล้วปังสุดๆเลยเนี่ยก็เริ่มที่สาวคนนี้ชมพู่ อารยาค่ะ ซึ่งดังสุดๆในละครดอกส้มสีทองนะคะ ปังแบบพลิกชีวิตเลย พี่นุ่นวรนุชนะคะมาในบททองเนื้อก้าวขี้เมายาดอง เรียกเรตติ้งพุ่งทะลุเพดาน สาวใหม่ ดาวิกานะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เธอย้ายช่องมานะคะกับซีรีส์รักฉุดใจในฉุกเฉินก็ได้กระแสมากขึ้นทั้งผลงานแล้วก็เรื่องของแฟนๆค่ะ ใบเฟิร์นพิมชนกนะคะพลิกบทบาทมารับบทสาวสองในใบไม้ที่ปลิดปลิว รวมถึงภาพยนตร์ด้วยเฟรนด์โซนนะคะนี่ก็ปังสุดๆ กระแสดีทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะอีเวนต์โอ้โหรุมเพียบตลอดทั้งปีเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีดาราอีกหลายคนนะคะที่ย้ายช่องการเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็ปังค่ะ อย่างสาวแพนเค้กเขมนิจนะคะแล้วก็ปูไปยาที่หันไปโกอินเตอร์รับงานที่ต่างประเทศแทนในเมืองไทยด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ